การเทียบบัญญัติไตรยางค์หรือ Rule of three คาถาง่ายๆของครูเปิ้ลนะ ใช้ทำได้ทุกข้อ ลองตามกันมาดูนะคะ ก่อนจะไปดูเทคนิคง่ายๆว่าทำยังไง ฝากกดติดตามช่อง แพนด้า พาเรียนของครูเปิ้ลด้วยนะคะ สำหรับการเทียบบัญญัติไตรยางค์ครูเปิ้ลมีคาถาดีๆมาให้ท่องค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยเราจะต้องวางสิ่งที่รู้ ส่วนด้านขวาเนี่ยเราจะวางสิ่งที่ถามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาด้านซ้ายล่างนะคะ คูณทะแยงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเห็นเส้นสีเขียวไหมคะ จะหารด้วยตัวข้างบนคือตัวนี้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตัวเลขด้านล่างซ้ายนะคะ ของครูเปิ้ลเป็น C ด้านบนขวาของครูเปิ้ลเป็น B คูณทะแยงขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ก็คือได้เป็น C คูณ B ค่ะ หลังจากนั้นเราจะหารตัวข้างบน ครูเปิ้ลสมมุติว่าให้ตัวข้างบนตรงนี้เป็น A นะคะ ก็มาหารด้วย A ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือการเอา C คูณ B แล้วหาร A ค่ะ ท่องคาถาให้ได้นะ คูณทะแยงหารข้างบนค่ะ ท่องคาถากันได้ทุกคนแล้วใช่ไหมคะ มาลองใช้คาถากันดีกว่าค่ะ ถ้ามีเงินสิบบาทจะซื้อของได้สี่ชิ้น แต่ตอนนี้เปิ้ลมีเงินตั้งยี่สิบห้าบาทเนี่ยจะซื้อของได้กี่ชิ้น ลองมาทำกันดูนะคะ ขั้นแรกเขียนสี่แยกขึ้นมาแบบนี้ก่อนเลยนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยวางสิ่งที่เรารู้นะคะ เรารู้อะไรเหรอคะในโจทย์ ลองมาดูกันนะ เห็นไหมคะครูเปิ้ลมีถ้ามีเงินอยู่สองบรรทัด ก็คือถ้ามีเงินสิบบาท และเปิ้ลมีเงินยี่สิบห้าบาท อันนี้คือสิ่งที่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นครูเปิ้ลจะเขียนสิ่งที่รู้คือถ้ามีเงินไว้สองบรรทัดด้านซ้ายนะคะ เพราะว่าด้านซ้ายคือสิ่งที่รู้ค่ะ ส่วนด้านขวาคือสิ่งที่ถามค่ะ โจทย์ถามอะไรเงยหน้าดูสักนิดนึงในโจทย์ค่ะ โจทย์ถามว่าซื้อของได้กี่ชิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นครูเปิ้ลจะเขียนว่าซื้อของได้สองบรรทัดเลยนะ เอาไว้ฝั่งด้านขวา เพราะด้านขวาวางสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ เมื่อเราเติมตัวหนังสือกันเสร็จแล้ว เรามาเติมตัวเลขกันก่อนดีกว่าค่ะ เห็นโจทย์ไหมคะ ตรงสีแดงกระพริบกระพริบเลย ถ้ามีเงินสิบบาทจะซื้อของได้สี่ชิ้น เอาลงมาเขียนที่บรรทัดแรกเลยค่ะ อ่า ถ้ามีเงินสิบบาทนะ ซื้อของได้สี่ชิ้น เห็นไหมคะ ตรงตามโจทย์เลยนะคะ หลังจากนั้นจริงๆเราไม่ได้มีเงินแค่สิบบาทค่ะ อ่า ดูโจทย์เห็นที่ครูเปิ้ลวงไหมคะ เปิ้ลมีเงินตั้งยี่สิบห้าบาทแน่ เอามาเขียนที่บรรทัดที่สองฝั่งด้านซ้ายนะคะ ว่าถ้ามีเงินยี่สิบห้าบาท เมื่อตัวเลขครบสามตัวแบบนี้แล้ว คาถาต้องมาแล้วค่ะ คูณทะแยง หารข้างบนจำได้ไหมคะ อ่ะ มาดูคูณทะแยงกันก่อนนะคะ ยี่สิบห้า คูณทะแยงขึ้นไปเจอเลขสี่ค่ะ ก็เป็น ยี่สิบห้า คูณสี่ หารข้างบนก็คือหารด้วยเลขสิบตัวข้างบนค่ะ ก็เป็นส่วนสิบนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นค่ะ ครูเปิ้ลจะคิดเลข ยี่สิบห้า คูณสี่ ได้หนึ่งร้อย อันนี้ท่องสูตรคูณกันได้เนาะ แล้วก็หารด้วยสิบค่ะ เอาศูนย์ตัดศูนย์ได้ใช่ไหมคะอ่า ตัดได้อย่างละหนึ่งตัว เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย หารสิบ เท่ากับสิบชิ้นค่ะ แปลว่าถ้าครูเปิ้ลมีเงิน ยี่สิบห้า บาท จะซื้อของได้สิบชิ้นเลยค่ะ มาดูกันอีกสักข้อนะคะ ว่าคาถาครูเปิ้ลใช้ได้จริงหรือเปล่านะอ่ะข้อนี้นะ ถ้าตัดเดรสสองตัวใช้ผ้าสิบห้าเมตร แต่เราเนี่ยต้องการตัดเดรสตั้งสิบตัว จะใช้ผ้ากี่เมตรนะ ขั้นแรกเขียนสี่แยกก่อนเลยนะคะ ด้านซ้ายวางสิ่งที่รู้ค่ะ เรารู้อะไรเหรอ ลองไปดูในโจทย์นะ เห็นไหมที่เรารู้อยู่สองตัวเลย อันแรกที่เรารู้เลยนะคะ ก็คือตัดเดรสสองตัว อีกอันนึงก็คือตัดเดรสสิบตัวค่ะ ฉะนั้นเราจะเอาการตัดเดรสเนี่ยมาใส่ไว้ด้านรู้ก็คือด้านซ้ายนะคะ ใส่ทั้งสองบรรทัดเลยนะ ส่วนด้านขวาค่ะ วางสิ่งที่โจทย์ถาม เงยหน้าขึ้นไปดูสักนิดนึง เห็นแล้วค่ะ โจทย์ถามอะไรเอ่ย จะใช้ผ้ากี่เมตร เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นด้านขวาครูเปิ้ลจะเขียนว่าใช้ผ้าทั้งสองบรรทัดเช่นเดียวกันค่ะ พอเราเขียนตัวหนังสือครบแล้วแบบนี้นะคะ เอาตัวเลขมาเติมกันค่ะ บรรทัดแรกเห็นไหมคะ สีแดงแวบๆเลย ตัดเดรสสองตัวใช้ผ้าสิบห้าเมตร เติมที่บรรทัดแรกเลยนะคะอ่าเติมลงไปเลยค่ะ ตัดเดรสสองตัวใช้ผ้าสิบห้าเมตรค่ะ เหลืออะไรที่เรายังไม่ได้เขียนหรอคะ ก็คือตัดเดรสสิบตัวเห็นไหมคะที่บรรทัดที่สองครูเปิ้ลก็เอาลงมาเติมที่บรรทัดที่สองเช่นเดียวกันค่ะ ใส่ลงไปเลย ตัดเดรสสิบตัวค่ะ ทีนี้พอเราตัวหนังสือครบสามตัวแบบนี้แล้วคาถาต้องมาแล้วใช่ไหมคะ อะไรจำคาถาได้ไหม คูณทะแยง เอาสิบขึ้นไปคูณทะแยงหาสิบห้าเป็นสิบคูณสิบห้าค่ะ หลังจากนั้นหารด้วยตัวข้างบนตัวนี้ค่ะ ก็คือหารด้วยเลขสองค่ะ กลายเป็นสิบคูณสิบห้าหารสองแบบนี้ครูเปิ้ลจะตัดทอนก่อนนะคะ จะได้คิดเลขได้ง่ายขึ้น นำสองตัดกับสิบค่ะ สองตัดกับสิบเลยเหลือห้าถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวเลขของครูเปิ้ลก็คือเหลือห้าคูณสิบห้า คำตอบก็คือเจ็ดสิบห้าเมตรค่ะ แปลว่าถ้าครูเปิ้ลต้องการตัดเดรสสิบตัวครูเปิ้ลต้องใช้ผ้าเจ็ดสิบห้าเมตรเลยนะ ทีนี้ตามมาดูโจทย์อีกประเภทหนึ่งกันดีกว่าค่ะ ว่าคาถาของครูเปิ้ลเนี่ยเขายังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่านะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าจะขายของแปดชิ้นเนี่ยจะทำให้เราได้กำไรหนึ่งร้อยบาท แต่เปิ้ลเนี่ยต้องการกำไรตั้งสี่ร้อยห้าสิบบาท แปลว่าเปิ้ลต้องขายของกี่ชิ้นเอ่ย ขั้นแรกก็เหมือนเดิมค่ะ เขียนสี่แยกขึ้นมาก่อน โดยด้านซ้ายจะวางสิ่งที่รู้ค่ะ ไปลองดูในโจทย์นะคะ เรารู้อะไรที่เป็นสองบรรทัดบ้างเอ่ย อ่า เห็นแล้วนะกำไรไง เห็นไหมกำไรมีอยู่สองบรรทัดเลย ก็คือกำไรหนึ่งร้อยบาทกับกำไรสี่ร้อยห้าสิบบาท เพราะฉะนั้นครูเปิ้ลจะเขียนกำไรไว้ที่ด้านซ้ายนะคะ ทั้งสองบรรทัดเลย ส่วนด้านขวาค่ะ วางสิ่งที่โจทย์ถาม เงยหน้าขึ้นไปอ่านเลยค่ะ จะต้องขายของกี่ชิ้น เพราะฉะนั้นครูเปิ้ลก็จะเขียนว่าจะต้องขายของไว้ด้านขวาฝั่งที่โจทย์ถามนะคะ ทั้งสองบรรทัดเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นพอเราใส่ตัวหนังสือครบแล้วแบบนี้นะคะ เราก็เอาตัวเลขมาเติมกันค่ะ เห็นสีแดงแวบๆข้างบนบรรทัดที่หนึ่งไหมคะ ขายของแปดชิ้นได้กำไรหนึ่งร้อยบาท ใส่ตัวเลขให้ตรงกับตัวหนังสือที่เราวางแล้วนะคะ ก็คือกำไรหนึ่งร้อยบาทขึ้นก่อนนะคะ แล้วค่อยต่อด้วยขายของแปดชิ้น อย่าสลับตัวหนังสือที่เราวางกันไว้แล้วนะคะอ่ะหลังจากนั้นกำไรเราไม่ได้มีแค่ร้อยเดียวค่ะ เราต้องการกำไรตั้งสี่ร้อยห้าสิบบาทแน่ใส่ลงไปเลยที่บรรทัดที่สองนะ ครบสามตัวแล้วค่ะ คาถาต้องมาแล้ว คูณทะแยง ก็คือเอาสี่ร้อยห้าสิบคูณทะแยงไปหาเลขแปดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หารข้างบนก็คือหารด้วยหนึ่งร้อยค่ะ แบบนี้ตัดทอนกันดีกว่าค่ะ ขั้นแรกเอาศูนย์ตัดศูนย์ก่อนดีกว่านะคะ หลังจากนั้นยังตัดได้อยู่นี่นา เอาอะไรตัดดีนะ อ่า เอาแม่ห้าตัดละกัน ห้าตัดกับสี่สิบห้าได้เก้านะคะ ส่วนห้าตัดกับสิบก็จะเหลือสองค่ะ เอ๊ะ ถ้ายังเหลือแบบนี้ครูเปิ้ลมองว่าตัดได้อีกนะ ครูเปิ้ลจะตัดอีกค่ะ เอาแม่สองตัดค่ะ สอง หนึ่ง ได้สอง อันนี้หมดแล้วนะคะ ส่วนสอง แปดค่ะ ได้สี่ตอนนี้ตัวเลขข้างบนครูเปิ้ลเหลือแค่เก้าคูณสี่ค่ะ ได้สามสิบหก เพราะฉะนั้นถ้าครูเปิ้ลต้องการกำไรทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบบาท แปลว่าครูเปิ้ลต้องขายของทั้งหมดสามสิบหกชิ้นเลยค่ะ อันนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ มาทำไปพร้อมครูเปิ้ลนะ จะได้เป็นการฝึกค่ะ ถ้าทำคุกกี้ ยี่สิบ ชิ้นเนี่ย จะใช้แป้งทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบกรัมค่ะ แต่ตอนนี้ครูเปิ้ลมีแป้งอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบห้ากรัมค่ะ จะใช้ทำคุกกี้ได้กี่ชิ้นเอ่ย ขั้นแรกเขียนสี่แยกขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะ วางสิ่งที่โจทย์รู้ค่ะ เรารู้อะไรสองอย่าง เห็นไหมคะจะใช้แป้ง เห็นไหมเอ่ย จะใช้แป้งหนึ่งร้อยสิบกรัม กับจะใช้แป้งสี่ร้อยเก้าสิบห้ากรัม เพราะฉะนั้นด้านซ้ายเราจะเขียนว่าจะใช้แป้งค่ะ ทั้งสองบรรทัดเลยนะคะ ส่วนด้านขวาค่ะ วางสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามอะไรในคำถามเอ่ย จะทำคุกกี้ได้กี่ชิ้น เพราะฉะนั้นครูเปิ้ลจะเขียนว่าจะทำคุกกี้ได้เนี่ย ไว้ด้านขวาทั้งสองบรรทัดเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเติมตัวหนังสือเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเติมตัวเลขกันค่ะ ดูที่บรรทัดแรกเลยนะ ทำคุกกี้ ยี่สิบ ชิ้น ต้องใช้แป้งทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ กรัม เติมให้ถูกคำนะคะ ใช้แป้ง หนึ่งร้อยสิบ กรัมขึ้นก่อนนะคะ จะทำคุกกี้ได้ ยี่สิบ ชิ้นค่ะ หลังจากนั้นเราไม่ได้มีแป้งแค่หนึ่งร้อยสิบ กรัมถูกต้องไหมคะ จากโจทย์เนี่ยเรามีแป้งตั้ง สี่ร้อยเก้าสิบห้า กรัมค่ะ เพราะฉะนั้นครูเปิ้ลจะใส่ลงไปที่บรรทัดที่สองเลยนะ ครบสามตัวแล้วค่ะ คาถามาเลย คูณทะแยงหารข้างบนนะคะ เอา สี่ร้อยเก้าสิบห้า คูณทะแยงขึ้นไปหา ยี่สิบ ค่ะ หลังจากนั้นหารด้วยตัวข้างบนตัวนี้ค่ะ ก็คือหารด้วย หนึ่งร้อยสิบ เอามาเขียนเป็นตัวส่วนนะคะ ตัดทอนกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เอาศูนย์ตัดกับศูนย์ก่อนเสมอ เห็นเทคนิคครูเปิ้ลนะคะ เอ๊ะ ครูเปิ้ลมองว่า สิบเอ็ด หาร สี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้ลงตัว เพราะฉะนั้นครูเปิ้ลจะเอาแม่ สิบเอ็ด ตัดอีกนะคะ สิบเอ็ด ตัด สิบเอ็ด หมดแล้วค่ะ ส่วน สิบเอ็ด ตัด สี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้ สี่สิบห้า ค่ะ ตอนนี้ตัวเลขของครูเปิ้ลก็คือเหลือแค่ สี่สิบห้า คูณสอง ซึ่งก็ได้เท่ากับ เก้าสิบ แปลว่าถ้าครูเปิ้ลต้องใช้แป้งทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบห้า กรัมเนี่ย จะทำคุกกี้ได้ เก้าสิบ ชิ้นเลยนะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าคาถาดีๆคาถาเดียวของครูเปิ้ลเนี่ยสามารถทำโจทย์ได้ทุกข้อที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราได้จริงๆ ถ้าชอบยังไงนะคะ ฝากกด subscribe ที่ช่อง แพนด้า พาเรียนของครูเปิ้ลด้วยนะคะ จะได้รับทราบข่าวสารเราก่อนใคร อย่าลืมกดกระดิ่งติดเอาไว้ด้วยนะคะ คนที่มีคำถามหรือข้อสงสัย คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ละค่ะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะมาตอบนะคะ สวัสดีค่ะ